โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆที่น่ารักทุกคนเลยครับวันนี้มาอยู่กับช่อง First Play อีกเช่นเคยนะครับ ลุงลังไหมครับ
ลุงลังมากครับ
วันนี้ผมก็จะมาช่วงนี้กระแสก็ดังๆหน่อยนะครับก็ทำมาเล่นกับเขาบ้างนะครับ
กระแสครับ
เนี่ยครับ อันนี้จริงๆเขาทำกันแค่นี้นะครับแต่ผมทำเท่าขนาดของผมเลยครับเนี่ย ผมวัดจากขนาดของผมครับ
ครับโอ้
เนี่ย
ยาวเกินครับเนี่ย
ครับเนี่ย นะครับวันนี้ผมก็จะมา เอาใส่ลองใส่กับท่อสูตรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถอดท่อสูตรก่อนนะครับ
ครับผม
เบอร์อะไรวะ เบอร์4ก็ลองมาใส่ท่อสูตรดู
โอ้นี่คลังแสงใช่ไหมครับเนี่ย
อะไรครับ
มันใช่คลังแสงไหมครับ
ใช่ครับคลังแสงคลังอุปกรณ์ครับ เนี่ยเอาแค่นี้พอแล้วก็คีย์ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดแบบไม่ใส่กับใส่อันไหนดังกว่านะครับ โอ้โหรถไหลเลยครับ หลุดแล้วหนึ่ง มืดไหมครับแต่ก็
โอ้สว่างมากครับไม่ค่อยมืด
ออกยากจริงครับ เหงื่อออกหมดเลยครับ
นี่ใช่แค่ไขควงนะครับ
ครับ ไม่ออกครับ ต้องตัวทีครับ125ก็ยังไม่ไปไหนเลยนะครับ
ไม่มีหัวครับ125
มันไม่ไปไหนเลยครับ ติดเครื่องวันนั้นก็นะครับดูสภาพ นะครับดูสภาพเครื่องครับ ก็แบบนี้อยู่ครับ เดี๋ยวถ้าติดเครื่องเลยจะลองไปขี่ดูครับ
ขี่ในสนามบินครับ
ครับ
โอ้หลุดแล้วนะครับตอนนี้ เราไม่ฟังเสียงท่อนี้ก่อนนะครับ
โอ้ไม่ฟังแล้วครับเยอะแล้วครับเสียงนี่ต้องฟังแบบนี้ครับแผ่แผ่แผ่ ดูครับสภาพรถไม่ได้ขี่เลยครับดู
นี่ดังมาก
นี่ดูครับดูฝุ่นครับสภาพรถไม่ได้ขี่เลยครับคันนี้ครับ นี่จอดครับคันนี้ครับ คันนี้ฝุ่นตรึมเลยครับ
ครับขายไหมครับขาย
ไม่ขายครับ
อ๋อ เผื่อคนดูสนใจ
จอดไว้ให้ฝุ่นเกาะครับ นี่ครับถอดมาแล้วนะครับ นี่
โอ้
เข้าได้ไหมเนี่ย ผมจะลองเข้าดูนะครับ นี่ เราต้องงัดออก นี่ครับ ปากมันก็จะบึนๆหน่อย โอ้โหนี่ไงครับ ผมก็จะหาเทปพันก่อนนะครับ
อันนี้ใส่แล้วเอาไปขับไหมครับ
อะไรครับ
ใส่แล้วขับไหมครับ
ไม่ครับ
เดี๋ยวหลุดกลางทางท่อแพง
ปุ้ง เนี่ยอุปกรณ์ก็มีแบบนี้ครับ นี่ ไปนะครับอุปกรณ์ตามผมนะครับ
ไปแล้วครับ
นะครับเดี๋ยวเราลองแบบไม่ ใส่อันนี้นะยังไม่ใส่ท่อนะครับ นี่จะเปิดนี่เลยนะครับ ไว้ไล่นกไล่อะไรครับ
อันนี้น้ำยาอะไรครับ น้ำยาครับอันนี้
น้ำยาแอลกอฮอล์ครับ3 ทีครับ เอา มันจะดังแค่ไหนนะครับดูครับ
เป็นทางครับ
นะครับ ดูครับดูในน้ำครับ
โอ้ ปืนใหญ่บางอาจารย์ครับอันนี้
น้ำเต็มหน้าเลยครับ
<laughs>
นะครับ อันนี้ในน้ำนะครับ
โอ้เช็ดกล้องแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวดูบนบกครับ
ครับกำลังบรรจุกระสุน
บรรจุกระสุนครับ แล้วก็ลายลำ
งบ
อ้าว
อ้าว
ไม่ดังครับ
ด้าน
น้ำน่าจะอยู่ในนี้ครับเดี๋ยว เอาใหม่ครับ ลำซะสวยเชียว
สงสัยด้านครับ
นี่10 ที เอ้ยไม่ใช่5ที
อันนี้จะสอนวิธีทำไหมครับ เดี๋ยวเผื่อคน
ครับสอนได้ครับ
ทำ
แต่เขาสอนกันเยอะแล้วครับ
เราทำตามเขาอีกทีหนึ่ง
ครับ ดู มา โอ้
โอ้
ดังไหมครับ
ดังมากครับ
หูแตกเลยครับ
ใครมาครับนะ
ยิงหนูครับ
อ๋อไม่ใช่
นี่ตอนนี้ได้ยินเสียงเลย
ไว้ยิงนกนะครับ
เสียงแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวนี่เดี๋ยวผมขอตัวใส่อันนี้ก่อนนะครับ
ได้ครับผม
ไปครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนปลายท่อเป็นเนี่ยครับปืนไล่นกแบบ เด็กแว้นนะครับนี่
ปืนไล่นกรอบตัด
นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูเลยนะครับ
เติมกระสุน
เติมกระสุน
ถ้าเราเกิดสมัย ยุคอยุธยานี่
มาลาจันไม่แตกครับ
อยุธอะไรบางอาจารย์ไม่แตกครับ
ครับ ครับเราต้องปั่นครับ ต่อไปก็แกว่งท่อครับ
ระวังท่อหลุดนะครับลงน้ำ ถ้าอยากให้โดดน้ำให้ครบ500ไลค์นะครับ
ครับ มา
มาแล้ว อ่ะ เสียงเบาครับ
เสียงเบามากเลยครับ เดี๋ยวใหม่มันน่าจะล้ำไม่สุดครับ
แป๊บนึงครับยุงกัดแขน
โอเคครับ
มาแล้ว ค่อยตัดก็ได้ตอนยุงกัดแขนนะ
หรือว่ามันระยะทางไกลเกินไปครับ ท่อแทบหลุด
เหมือนท่อมันห้อยๆไงไม่รู้
เขาจะรู้แล้ว
เดี๋ยวลำแล้วครับ
ล้ำครับ โอ้หักครับ
โอ้ นึกว่าโดนหน้าตัวเองครับ ไปเลย
เสียงก็ประมาณนี้แหละครับ
ครับก็จะเบา
ไม่ใส่ดังกว่าครับ ดูตอนไม่ใส่ดีกว่าครับ เอา ดูตอนไม่ใส่เสียงมันกว่าครับ มันน่าจะอั้นเกินไปครับถ้าใส่ มันคือการทดลองครับใช่ไหมครับตากล้อง
ใช่ครับ เราเป็นนักวิทยาศาสตร์ โอ้น้ำกระเซ็นครับ
ดูครับแอลกอฮอล์ครับ
ไว้ยิงใส่โควิดนะครับ
ขอฉากเท่ๆหน่อยครับ
มันเบากว่าเดิมครับเนี่ย
ใช่ครับทำไมมันเบาครับเนี่ย ผมลำไม่สุดมั้ง เดี๋ยวขอลำอีกที
เฮ้ยยุง
ยุงเยอะครับใส่เสื้อสีดำ
ยุงดูดเสื้อ ผมว่าเราต้องเทหมดขวดแล้วครับ
หมดขวดนี่หูแตกครับ
บ้านปิวครับ
นะครับไม่ดังนะครับ
พังแล้วครับ
ครับทางครับน้ำเข้าครับ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่มาทดลองดีครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
อ๋อ
Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตุ้ม บ๊ายบาย